อมสิทธิท์ิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมนณมะพะทะัทธแขนกูงามคือพระนารายชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิกูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้กูมาระลึกถึงฝูงหงมาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลกูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีธายินดียะเอนดูเอหิการณีโยอิติพิโสภะคะวานะลีติอิติมานิยะมะ